สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน wichienramyangyont นะครับ วันนี้เรา ได้ติดตั้งนะฮะล้อเอ่อล้อใส่กับรถ ปาเจโร่สปอร์ต นะฮะตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับจากทางแบรนด์ Cosmic แล้วก็ในส่วนของยางนะฮะเป็นยางแบรนด์ Cosmic ที่กัน ซึ่งต้องขอบอกว่าลูกค้าเป็นคน request มาเลยนะฮะแล้วก็เลือกสินค้าตัวนี้เองเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าใส่แล้วจะหล่อเหลาขนาดไหนเดี๋ยวชมเชิญใกล้ๆเลยครับตัวนี้เป็นล้อ Cosmic นะครับเป็นรุ่นอ่า เนี่ยฮะเป็นตัวใหม่เลยตัวนี้ก็จะมีขีด เอ่อเอ่อเงาครับตรงตรงก้านนะฮะแล้วก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้นะฮะเป็น Cosmic นะฮะ ตัวนี้เป็น เนี่ยครับเป็นโลโก้เลยแล้วก็เป็นยาง Cosmic Raptor เอ ที ตัวใหม่ที่ต้องบอกว่า ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ชอบลุยๆขับในเมืองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าขับแบบลุยในแบบเอ่อขับเข้าสวนเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะ ใช้งานตัวนี้ได้ ได้เลยนะครับผมแล้วก็ดูด้านหลังนะฮะ นี่ค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะฮะ ที่อยากได้ล้อแม็ก ล้อแม็กของคนไทยนะฮะ เราขอแนะนำเลยเป็นแบรนด์นี้เลยนะฮะที่ต้องบอกว่า กระแสตอบรับดีมากๆนะครับในส่วนของภาคอีสานอะไรอย่างนี้นะฮะก็ยังไงนะครับผมลูกค้าท่านใดที่มีรถอยู่อยากได้ล้อแม็กดีๆสักหนึ่งชุดนะฮะอย่าลืมนะฮะ มาที่ร้าน wichienramyangyont สาขาสุรินทร์นี่เลยนะครับก็คือตั้งหลักจากแยกดูโฮมนะฮะเข้ามาในตัวเมืองประมาณห้าร้อยเมตรร้านจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับสังเกตง่ายๆนะครับจะอยู่เอ่อก่อนถึงซอยต้นคูรีสอร์ทนั่นเองนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืม กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงาน wichienramyangyont ในการทำคลิปดีๆสาระดีๆต่อไปด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ